เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สามทุ่มครึ่ง ดูพระจันทร์เต็มดวงเพื่อนๆจ๋า เต็มดวงใหญ่มากๆเพื่อนๆ เหมือนกับอยู่ใกล้ๆเราเลยอะ <laughs> พอดีอยู่ตรงที่ทำงานออกมาเจอพอดีเพื่อนๆ เวลาสามทุ่ม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อนๆจ๋า อันเบอเริ่มเลย กลัวโดนชน <laughs> โอ้โห มันใหญ่จริงๆเพื่อนๆ เบอเริ่มเลย เหมือนเราอยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะ เหมือนเราอยู่ใกล้ๆกันเลยเพื่อนๆ สวยมาก สวยจริงๆ ชมชมพระจันทร์เต็มดวงด้วยกันจ้าเพื่อนๆ ชมอีเกิ้งอีเกิ้งพี่น้องจ้า อีเกิ้งอันบักใหญ่เลยเพื่อนๆ สุดยอดสุดยอด <laughs> ชมไปด้วยกันกับเพื่อนๆ อยากโชว์อยากโชว์ค่ะ เผื่อที่ที่ประเทศอื่นเขาเป็นหิมะเนาะมันก็จะมองไม่เห็น ที่ฮอลแลนด์ยังไม่มีหิมะก็เลยมองเห็นเพื่อนๆจ้ามองเห็นชัดเลยค่ะเพื่อนๆ ชัดแบบโอ้โหสุดยอดเลยอะ <laughs> ที่อื่นอาจจะมองไม่เห็นที่นี่ชัดเหมือนที่เมืองไทยเลยเพื่อนๆ เต็มดวงเลยเพื่อนๆจ้าเต็มดวงเลย เต็มดวง สุดยอดเพื่อนๆ เลยอยากให้เพื่อนๆชมด้วย เอามาให้เพื่อนๆชมด้วยเพื่อนๆจ้าเต็มดวงเลยค่ะ เต็มดวงเลย ตรงที่ทำงานพอดีจ้ะ ถ้าอีกหน่อยหนึ่งมันก็คงจะลงมาใกล้ๆกับ หลังคาเนาะ หลังคาบ้านเขา หลังคาตึกเขา อันนี้ก็เป็นตึกที่อยู่ข้างล่างค่ะเพื่อนๆจ้ะ ตึกที่อยู่ข้างๆเนาะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นล็อกดาวน์อยู่ ก็ยังมองไม่ค่อยเห็น ยังมืดอยู่เพื่อนๆจ้ะ ไม่มีคนค่ะ ไม่มีคน ล็อกดาวน์เพิ่งเปิดแต่เปิดไม่หมด แต่ก็ยังไม่มีคนมาเนาะ ยังไม่มีคนมา ตอนนี้ทุ่ม อ่า เก้า เก้าโมงครึ่งเพื่อนๆจ้ะ เอาดูอีกครั้งหนึ่งจ้ะเพื่อนๆจ้ะ พระจันทร์เต็มดวง เอาพระจันทร์เต็มดวงมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณไลค์กดแชร์กดติดตามที่ลีด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆค่ะ เพื่อนๆจ๋าหลังจากดูพระจันทร์เต็มดวงแล้วเราจะมาโชว์ตรงนี้ตอนกลางคืนค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมเพื่อนๆ สวยบ่คะ ให้ชมให้ชม ปกติประมาณขนาดนี้นะคะ คนนี้จะเดินเต็มเลยฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แต่ว่าเขาเปิดเมืองแต่ว่ายังเปิดไม่หมดเนาะ เปิดเป็นบางอย่างคนนักท่องเที่ยวก็ยังไม่มากัน นี่แหละค่ะ จะเงียบเหงา เงียบเหงาสุดๆ อือฮึปกตินี่เดินไม่ได้เลยเพื่อนๆจ๋าแถวเนี้ยเดินไม่ได้เลย เดินนี่ต้องแบบค่อยๆเดินเดินต่อก้าวกันอะตอนนี้น่าไม่มีคนเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีคนเลย ไอ้ตรงนี้ด้วยเพื่อนๆจ๋าไอ้ตรงเนี้ยที่ที่เดินไปตรงเนี้ย เชื่อไหมต้องมีมาต้องมีเนี่ยมายืนเอ่อคล้ายๆยามเนาะมายืนอยู่สองคนสามคนตรงนี้ คือไม่ให้เดินตรงไป เราต้องเดินอ้อมไปตรงนี้ตรงนี้ ฝั่งนี้แล้วไปเดินตรงนู้นเข้าไปซอยนู้น ถึงจะเข้ามาถึงจะเข้ามาตรงนี้ได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ไม่มีคนค่ะ เดินยังไงก็ได้ เพื่อนๆจ๋าแต่ตรงนี้วันนี้เขาเขาเปิดแล้วเนาะไอ้ตรงที่ป้ายแดงๆเนี่ยเป็นผู้หญิงยืนตอนนี้เขาเปิดแล้วถ่ายไม่ได้ค่ะนะคะเพื่อนๆเราจะจบคลิปตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ